สวัสดีครับ พวกเรา Getsunova ก่อนอื่นพวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุน Yamaha Grand Filano Hybrid ให้อยู่คู่คนไทยมาเกือบ สิบ ปีนะครับผมแล้วก็ทำให้รถจักรยานยนต์นี้เป็นขวัญใจของชาว Automatic Fashion มาตลอดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ เลยที่ให้พวกเราทั้ง สี่ คนเนี่ยได้เป็นส่วนร่วมของความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยครับผม
และในวันนี้ทาง Yamaha ก็ยังคงพัฒนา Grand Filano Hybrid อย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้ดูดีมีสไตล์ทันสมัย ตอบสนองความต้องการของทุกคนครับ
จริงๆ ถ้าพูดถึงสีสันของ Yamaha Grand Filano Hybrid เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆ ทุกสีเนี่ยสวยเท่อยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยครั้งเนี้ยผมชอบสี Luxury Grey ครับ เพราะว่า เป็นสีที่ยิ่งทำให้ดูแบบพรีเมียมแล้วก็แบบดูแบบ มีสไตล์มากๆ โดยเฉพาะในยุโรปเนี่ยสีเนี่ยกำลังฮิตมากๆ โดยเฉพาะเบาะแดงนี้ยิ่งทำให้ดูพรีเมียมสุดๆ ไปเลยครับ ดูมีคลาสมีสไตล์มากๆครับ เท่มากๆครับสีนี้
สำหรับตัวโน้ตเองนะครับสีโปรดปีนี้เนี่ยที่เห็นเรารู้สึกอินเทรนด์แล้วก็อยู่ในแฟชั่น เพราะฉะนั้นครับสำหรับผมเนี่ยต้องเป็นสี Charming Old Rose นะครับหรือที่เรียกง่ายๆกันว่าสีโอรสนี่เองนะครับ ผมเห็นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันโดดเด่นมากๆ แล้วก็แน่นอนมันอยู่ใน Pantone ของสีปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยตามเทรนด์ก็ทันได้แน่นอนครับ
นอกจาก สอง สีนี้นะครับ จริงๆ แล้วยังมีสีอีกมากมายที่รับรองว่าถูกใจชาว Automatic Fashion ทุกๆคนแน่นอนครับ
สำหรับสีไหนที่ใช่สำหรับพวกคุณนะครับผมก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะมาสัมผัสของจริงเลยนะครับ Yamaha Grand Filano Hybrid สีใหม่นะครับ และพบกับพวกเราในชีวิตที่แตกต่างแต่มีคลาสได้เหมือนกันครับ แล้วเจอกันครับ